อ่ะเรื่องต่อไป เรื่องไม่รู้แล้วชี้ เอ่อพวกปัญญาอ่อนไม่รู้เสือกไปชี้แต่ถ้าพวกที่รู้เขาจะไม่ชี้ <laughs> เพราะอะไรเขาเข้าใจนะแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องชาวบ้านเอามึงคนเดียวพอ นะชาวบ้านเขาจะไปไงช่างเขานะเราปฏิบัติให้ถูกกันแล้วกันแต่ถ้าเราไม่รู้เราจะปฏิบัติไม่ถูก นะถ้าเรารู้เราจะปฏิบัติถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งก่อนดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยมันจะทำให้เรารู้อะไรเยอะมาก นะมันจะรู้อะไรเยอะมากแต่เราต้องรู้ว่าท่านสั่งไว้ยังไงพระพุทธเจ้าสั่งไว้ยังไงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานได้สั่งเสียไว้ว่าในภายภาคหน้าพุทธศาสนาจะเผยแพร่ไปทั่วโลกเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมมันจะเปลี่ยนตามเทคโนโลยีมันก็จะเปลี่ยนตามมาพฤติกรรมของผู้คนก็จะต้องเปลี่ยนตามไปและที่สำคัญคือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันจะปฏิบัติแบบเดียวกันไม่ได้ เพราะว่าถ้ามึงอยู่เมืองหนาวหิมะตกมึงจะไปเดินจงกรมได้ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเว้นบ้างก็ได้ นะบางอย่างไม่ต้องทำทุกอย่างเดินจงกรมในหิมะโอ้ยมันหนักไปไหมนะเพราะนั้นมันจะอินเดียหิมะมันไม่ตกใช่ไหมมันก็เดินจงกรมได้แต่พอไป เผยแพร่ไปออสโลไป อะไรแต่อะไรพวก ประเทศที่มันหนาวหนาวไปแคนาดาไปอะไรแต่อะไรมึงไปเดินจงกรมในหิมะตายก่อนที่จะบรรลุธรรม นะเพราะนั้นพระพุทธเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้พอมันไปที่อื่นแล้วเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมให้มันเข้ากับยุคสมัยนะยุคสมัยเปลี่ยนไปมันต้องเปลี่ยน เมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนไปพระธรรมวินัยใดที่ภิกษุไม่สะดวกในการปฏิบัติสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับ เวลาสถานที่เทคโนโลยีพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมได้ เพราะนั้น ท่านบอกว่าเปลี่ยนได้ แต่ให้ดูความเหมาะสม อ่าพอเปลี่ยนได้ปุ๊บก็นี่คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดนิกายขึ้นในพุทธศาสนากลุ่มหนึ่งกูไม่เปลี่ยน กูจะทำเหมือนพระพุทธเจ้าเลย อีกกลุ่มหนึ่งบอกกูจะเปลี่ยน อ่าถ้าอย่างนั้นมึงกับกูอยู่ร่วมกันไม่ได้ ก็เลยต้องแยกเป็นนิกาย อ่านิกายก็เลยแตกออกเป็นสองนิกาย แตกออกเป็นสองนิกายไอ้ฝั่งนี้ก็คือกูจะเหมือนพระพุทธเจ้ากูจะไม่เปลี่ยนใครเปลี่ยนผิด นะไอ้ฝั่งนี้ก็คือถ้ามึงไม่เปลี่ยนมึงลองลองมาอยู่ที่กูมาเดินจงกรมในหิมะ มึงลองดูว่ามึงเดินได้ไหม มันก็สุดโต่งไป ไอ้ทางนี้ก็สุดโต่งไปนึกออกไหมจะไม่เปลี่ยนแต่ทางนู้นบอกมึงมึงลองมาดูเนี่ยแม่งหนาวอย่างเงี้ยมึงจะเดินไหวไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีเหตุผลนะไอ้ทุกคนบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ฝั่งนี้ก็บอกเฮ้ยกูจะรักษาของพระพุทธเจ้าไว้อ่ามันจะได้ศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ได้เกี่ยวกับศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์มันเกี่ยวกับทำแล้วได้ผลไม่ได้ผล อ่าทีนี้มาดู นิกายแปลว่า หมู่คณะ นักบวชที่แบ่งเป็นหมู่คณะนิกายแบ่งเป็นหมู่คณะคนละนิกายแปลว่า แบ่งเป็นคนละพวกคนละหมู่คนละคณะ นะลิเกมีสองคณะแสดงว่าคนละพวก <laughs> แบ่งเป็นสองคณะ อ่านิกายแปลว่าหมู่คณะของนักบวช นะแบ่งเป็นนิกายหมายความว่าไม่ได้มีนิกายเดียวละไม่ได้หมู่ไม่ได้มีหมู่คณะเดียว หลายแบ่งเป็นหลายหมู่คณะแต่แบ่งใหญ่ๆแบ่งเป็นแค่สองนิกาย นะหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วภิกษุก็เริ่มประพฤติปฏิบัติในพระธรรมวินัยหรือศีลไม่ตรงกันกลุ่มหนึ่งปฏิบัติเหมือนเดิมเหมือนตอนพระพุทธเจ้าอยู่นะพระผู้ใหญ่สอนอย่างไรนะก็ทำอย่างนั้นเรียกว่าเถรวาท เถระจำได้ไหมพระผู้ใหญ่สิบปีขึ้นไปเขาสอนยังไงเราทำงั้นวาทะพระเถระพระเถระสอนยังไงเราทำงั้นนะเถรวาทก็ลงมาสู่ลังกาพม่า ลาวไทยเขมรนะอันนี้เถรวาท นะอีกกลุ่มหนึ่งปฏิบัติตามคำสั่งของครูบาอาจารย์เปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมเรียกว่า อาจารย์สั่งไว้ยังไงทำตามที่อาจารย์สั่งเรียกว่าอาจาริยวาท จีนฮ่องกงทิเบตญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันยวน พวกนี้เป็นเมืองหนาว นะมันต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไปต่อไม่ได้ อ่าเขาก็เรียกอาจาริยวาท นะทั้งสองนิกายเป้าหมายเหมือนกันคือบรรลุอรหันต์และก็นิพพานนะวิธีการไม่เหมือนกันแต่ปลายทางที่เดียวกัน นะทำไม วิธีการไม่เหมือนกันเพราะสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกันมันไม่สามารถทำเหมือนกันได้ อ่าให้เราเข้าใจตรงนี้แต่ปลายทางเหมือนกันทุกคนไปนิพพานหมด ต่อมาเกิดการเปรียบเทียบกันขึ้นว่า นิกายไหนช่วยเหลือให้คนบรรลุธรรมได้มากกว่ากันจึงเกิดการเปรียบเทียบกันนะไอ้ นิกายที่ ไปทางศรีลังกาลาวไทยพม่าเฮ้ยของกูทำให้คนบรรลุธรรมได้มากกว่าไอ้ทาง มหายานไปทางทิเบตไปทางอะไรแต่อะไรนู้นทางนู้นก็บอกเฮ้ยของกูทำให้คนบรรลุธรรมได้มากกว่าก็เถียงกัน พอเถียงกันก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อโดยมีการเรียกชื่อที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง นะโดยเรียกนิกายเถรวาทว่าหินยานที่จริงมันใช้ได้ทั้งคู่ หินยานก็ได้หินยานก็ได้สระอีก็ได้สระอีก็ได้ แต่กูไม่รู้ว่าทำไมมันถึงใช้ได้มันเป็นสมาสเป็น บาลีสันสกฤตเป็นอะไรด้วยหลักเกณฑ์ของเขาเนี่ยนะถ้ามีอะไรมาต่อท้ายใช้คำว่าใช้สระอีถ้าไม่มีมาต่อท้ายใช้สระอีหรืออะไรหลักเกณฑ์เขาประมาณอย่างเงี้ยนะแต่มันใช้ได้ทั้งคู่หินยานก็ได้ หินยานก็ได้ และเรียกอีกนิกายหนึ่งว่ามหายานเราฟังหินยานมหายานรู้สึกอะไรไหม ไม่รู้สึกอะไรอ่ะมึงจะเรียกไงก็ช่างมึงไปเลย นะฮะเพราะนั้นเขาแบ่งถ้ามาจาก ถ้าลงมาทางลังกาพม่าลาวไทยเรียก หินยานเราเนี่ยเราอยู่ฝั่งไหน หินยานเพราะเราฝั่งไทยเราได้ยินหินยานเออดีเว้ยกูหินยานนะถ้าไปทางจีนทิเบตฮ่องกง อ่าอะไรไต้หวันยวนเกาหลีอ่าอันนั้นมหายานเราก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะอะไรเพราะเราแปลไม่เป็น เราไม่รู้ว่าหินยานหมายถึงอะไรเราไม่รู้ว่ามหายานหมายถึงอะไรแต่พอเขาแปลออกมาเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ากูมีปืนกูยิงแม่งตาย มหายานแปลว่ายานลำใหญ่ช่วยคนให้บรรลุธรรมได้มากกว่า ของใครมหายาน จีนทิเบตนะฮะพอหินยานแปลว่ายานลำเล็กช่วยคนให้บรรลุธรรมได้น้อยกว่าเอ๊ะมึงด้อยค่ากูนี่วะเนี่ย ยังยังไม่จบแค่นั้น นะแต่หินยานแปลได้อีกความหมายหนึ่งว่าเลวทรามต่ำบกพร่องน่าสงสารถูกทิ้งล้าง เราอยู่ฝั่งไหน เนี่ยเราอยู่ฝั่งเลวทรามเลยเนี่ยเพราะเราหินยาน ใครเป็นคนตั้งชื่อ มหายานเป็นคนตั้งให้เรา <laughs> มหายานเป็นคนตั้งให้เราเขาบอกของเขาเป็นยานลำใหญ่นะช่วยคนให้บรรลุธรรมได้มากกว่าแต่ฝั่งเราเลวทรามต่ำบกพร่องน่าสงสารถูกทิ้งล้าง รับไม่รับ ไม่รับไม่เอา พอไม่เอาปุ๊บก็ห้ามเรียกนะตอนหลังเขาก็เลยไม่ใช้กันหินยานมหายานเพราะมันเหมือนกับเป็นการด้อยค่าแต่จริงๆแล้วมันแบบฝึกหัดนะ มึงยังมีตัวตนตัวกูของกูอยู่หรือเปล่านะถ้าใครฟังแล้วปี๊ด อ่าแสดงว่ายัง ยังอีกไกลถ้าฟังแล้วเฉยๆก็ช่างไปละมึงจะสมมุติยังไงก็เรื่องของมึงแต่กูก็เป็นอย่างกูที่กูเป็นไม่สนใจคำพูดมึงอ่าอย่างนั้นก็แสดงว่าอ่าโสดาบันเป็นอย่างน้อย นะโสดาบันเป็นอย่างน้อย เป็นความหมายที่เหมือนกับการดูถูกดูหมิ่นด้อยค่าตอนหลังเลิกใช้คำนี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเรียกใครหินยานมหายานเนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเหมือนกับเป็นการด้อยค่า นะหลักปฏิบัติของแต่ละนิกายนิกายเถรวาทหรือหินยานนะเน้นการปฏิบัติให้ตนเองหลุดพ้นเป็นอรหันต์แล้วเป็นตัวอย่างให้กับลูกศิษย์ปฏิบัติตามจึงถูกแซวว่าช่วยให้คนบรรลุธรรมได้น้อยอย่างที่เล่าให้ฟังไงเมื่อคืนนี้ใช่ไหม อยู่ป่าพระป่ากว่าจะปฏิบัติจบกว่าจะตัวเองจะเป็น อรหันต์เท่าไหร่เก้าสิบกว่าร้อยกว่า มาสอนเจ็ดวันไหวไหม ไม่ไหวแล้วอ่ะมึงถามกูมาอยากรู้อะไรถาม และไอ้คนถามมันจะรู้ไหมต้องถามอะไรมันก็ไม่รู้มึงถามเท่าไหร่มึงก็ได้เท่านั้นที่เหลือกูเอาไปกับกูละนิพพานไป ปรินิพพานไป ไปแล้วก็ไปกับพระมาแล้วองค์ใหม่มาอ้าวตำราไม่ได้ทิ้งไว้เลย ก็ต้องค้นใหม่พอค้นใหม่พอได้เหมือนเดิมแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าร้อยกว่าสอนไม่ไหวแล้วอ่ะมึงถามมายกเว้นไอ้คนที่ปฏิไอ้ไอ้คนที่อุปถากนึกออกมาเป็นพระรับใช้พระรับใช้เห็นมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็จะได้เยอะหน่อยไอ้ไม่ใช่พระรับใช้มาเรียนก็จะได้น้อยหน่อยเพราะท่านก็ไม่ได้สอนเป็นระบบแบบนี้ อ่า พอลำพังกูปฏิบัติกูก็แย่อยู่แล้วปฏิบัติเสร็จก็โอ้โหใกล้ละสังขาร นะไม่มีเวลามาเตรียมการสอนไม่มีเวลามาทำสไลด์ไม่มีเวลามา ไม่มีแรงจะมาสอนเจ็ดวัน ก็เอา ถ้ามึงถามเท่าไหร่กูก็ให้มึงเท่านั้น ถามเท่าไหร่อยากรู้เท่าไหร่ก็ให้อาจาริยวาทหรือมหายานเน้นการเป็นพระโพธิสัตว์สอนคนให้บรรลุธรรมให้ได้มากที่สุดในชาตินี้แล้วจึงเป็นอรหันต์และนิพพานในชาติหน้าปฏิบัติไปด้วยช่วยคนไปด้วยช่วยคนได้มากที่สุดพระโพธิสัตว์คือพระพุทธเจ้าในอนาคตนะเพราะนั้นมหายานเขาจะเน้นเป็นพระโพธิสัตว์ ก็คือชาตินี้ สอนให้ได้เยอะที่สุด นะสอนให้ได้เยอะที่สุดสอนให้คนบรรลุธรรมก่อนตัวเอง นะก็คือตัวเองเนี่ยมีความรู้ครบละ เป็นอรหันต์ละ มีความรู้ครบเป็นอรหันต์แต่ว่ายังไม่นิพพาน ยังไม่ปรินิพพานสอนคนก่อนสอนคนให้บรรลุอรหันต์ให้ได้มากที่สุดสอนจนกระทั่งตายพอตายไปเกิดใหม่อีกชาติหนึ่งพออีกชาติหนึ่งไม่สอนละ พาตัวเองปรินิพพาน นะเพราะนั้นมหายานก็จึง ต้องเป็นพระโพธิสัตว์ก่อน แล้วก็ถึงเป็นพระพุทธเจ้าในชาติต่อไปหรือปรินิพพานในชาติต่อไปเห็นไหมเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยของอา อาจาริยวาทหรือมหายานเนี่ยช่วยให้คนไปนิพพานได้มากกว่าเพราะนั้นของเราเอาตัวรอดตัวเองพอเป็นพระอรหันต์แล้วสอนไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะเอาตัวรอดอย่างเดียวสอนไม่ไหวเพราะนั้น มหาหินยานจะไปได้น้อยหรือว่า เถรวาทเนี่ยจะบรรลุธรรมได้น้อยแต่หินยาน มหายานเขาจะ ไปได้มากกว่าเพราะเขาเน้นสอนและตัวเองก็ไปนิพพานชาติหน้าทางนิกายมหายานเขาจึงมีพระโพธิสัตว์มีเจ้าแม่กวนอิมมีอะไรจุไลองค์โอ้โหเยอะแยะไปหมดเซียนต่างๆอ่าเซียนต่างๆนั่นก็เป็นนั่นก็เป็นพระโพธิสัตว์เห็นไหมทีนี้เราเข้าใจแล้วทำไมเขามีพระโพธิสัตว์ อ่าพระโพธิสัตว์เน้นการสอนชาตินี้และชาติหน้าตัวเองก็นิพพาน ปรินิพพาน อ่าเราเข้าใจแล้วเพราะนั้นอ่าเฮ้ยไหว้เจ้าแม่กวนอิมมึงเพี้ยนหรือเปล่าวะไหว้เจ้าแม่กวนอิมมึงมีปัญหาเปล่ามันนะไม่มีปัญหามึงอะมีปัญหา <laughs> ใช่ป่ะ เขาจะไหว้อะไรมันเรื่องของเขาไหม ถามว่าเขามีส่วนดีไหมล่ะ เออเขาก็มีส่วนดีของมึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขามึงเอาตัวมึงให้รอดเถอะเมื่อเขาจะทำยังไงมันเรื่องของเขาเนี่ยเห็นไหมเราก็จะไม่สบประมาทเจ้าแม่กวนอิมไม่สบประมาทเซียนไม่สบประมาทใครๆต่างๆเพราะเรารู้แล้วว่าวัตถุประสงค์เขาทำเพื่ออะไร นะวัตถุเขาเขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่อทุกคนถูกไหมช่วยให้ทุกคนบรรลุมรรคผลนิพพานคือไม่ว่าจะทำแบบไหนยังไงเป้าหมายเดียวกันก็คือบรรลุมรรคผลนิพพานเหมือนกัน นะแต่ว่าเส้นทางการเดินนะเราไปนิพพานมึงจะเดินไปก็ได้มึงจะถีบจักรยานไปก็ได้มึงนั่งมอไซค์มึงนั่งรถเก๋งมึงนั่งเครื่องบินได้หมดนะใช่ไหม วิธีการมันไม่เหมือนกันแต่ว่าไปถึงที่เดียวกันไหม ไปที่เดียวกันเพราะฉะนั้นใครถนัดแบบไหนไปแบบนั้นใครมียานพาหนะแบบไหนไปยานนั้น นะใครอยากนิพพาน แล้วก็ไม่สอนก็เลือกเอา ใครอยากจะสอนก่อนแล้วก็ชาติหน้านิพพานก็เลือกเอาได้หมดแต่เท่าที่กูเจอมาเนี่ย ถ้าไม่สอนปรินิพพานไม่ได้ ไม่ได้มันติดกิเลสอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่ามัจฉริยะ ความเห็นแก่ตัวหวงวิชาเคยได้ยินเรื่องหวงวิชาไหม หวงวิชาอย่างอื่นอาจจะไปได้แต่นิพพานไปไม่ได้ ถ้ารู้แล้วไม่สอนติดมัจฉริยะติดกิเลสตัวหนึ่งมัจฉริยะมันคาอยู่ในใจ นิพพานไม่ได้นิพพานไม่ได้เพราะนั้นต้องสอนให้หมด สอนให้หมดมัจฉริยะมันจะหายและมันก็จะนิพพานได้ มัจฉริยะเป็นเจตสิกตัวหนึ่ง ที่มันจะเข้าประกอบจิตรู้แล้วกัก สอนไม่หมด เอาไว้เป็นไม้ตาย ไอ้ตัวนี้นิพพานไม่ได้ ไม่มีทางนิพพานได้เพราะว่ามันจะเข้ามากวนมึงตลอดเวลาเฮ้ยมึงยังสอนไม่หมดนะเฮ้ยมึงยังสอนไม่หมดนะเราก็กิลตี้เราก็รู้สึกทุกข์ไอ้ห่าเอ้ยสอนหมดเดี๋ยวแม่งศิษย์คิดล้างครูจะทำยังไงสอนหมดเดี๋ยวไม่มีไม้เด็ดไม้ตายสอนมันไปหมดเดี๋ยวมันรู้เท่าเราคนไปขึ้นมันหมดไม่มีใครมาถวายอาหารเรา ไม่มีใครเอาเงินมาถวายเราไอ้ห่าเราก็แย่สิวะ อ่าเห็นกับตัวไหม กิเลสไหม อ่าแล้วจะนิพพานยังไง ใช่ไหมเพราะนั้นมีอะไรสอนหมด สอนให้หมดเพื่อเราจะได้ไม่ติดมัจฉริยะ พอสอนหมดแล้วก็จบก็ปรินิพพานในชาติเนี่ยเพราะนั้นพระพระโพธิสัตว์เขาทำถูกเขาทำถูกเขาสอนให้เต็มที่แล้วสอนให้หมดเลยแล้วก็ชาติหน้าเขานิพพานแต่จริงๆไม่จำเป็นนะถ้าสอนชาตินี้แล้วก็ใกล้ตายก็ไปได้แต่ต้องสอนไม่สอนไม่ได้ไม่สอนติดมัจฉริยะอ่าเห็นไหมเราเริ่มรู้แล้วตอนนี้ไม่วิจารณ์ใครละด่าตัวเองดีกว่า <laughs> พอด่าตัวเองแล้วเรานิพพานถ้าไม่ด่าตัวเองไม่นิพพานอ่าต่อไปนิกายที่สาม อ่าเราฟังนิกายที่สามนี้แล้วจะจบหมดคำถามนิกายที่สามเนี่ยมันแตกมาจากนิกายที่สองแตกมาจากมหายาน มหายานยานไปแล้วนึกออกไหมมีลูกมีเมียได้ปรับสภาพไปอะไรแต่อะไรยุ่งอีลุงตุงนางมาแล้วนะอ่ายังเกิด นิกายที่สามต่อมาอีก นะต่อมา ได้มีศาสนาต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายในอินเดียปกติตอนพระพุทธเจ้าอยู่ก็มีโอ้โหศาสนาในอินเดียนี่มีเป็นพัน หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วมีเป็นหมื่น มีลัทธิต่างๆโอ้เยอะแยะไปหมดนะชีปงชีเปลือยเชื่อว่าแก้ผ้าแล้วจะดับทุกข์ได้ไม่ใส่เสื้อผ้าหรือแม่มเด้อแก้ผ้าโทงโทงโทง <laughs> นะ เอาตีนชี้ฟ้าแล้วจะ ดับทุกข์ได้แม่งก็เอาหัวปักเอาตีนชี้ฟ้าแล้วชีเปลือยด้วย โหนต้นไม้อยู่อย่างเงี้ยสองปีแล้วมึงจะดับทุกข์ได้โหนต้นไม้เอามือกำจนเล็บทะลุหลังมือโอ้ยเยอะแยะไปหมดแม่งมีนะแต่ที่ที่ดีๆก็มี ที่ดีๆก็มี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลัทธิอะไรต่างๆเยอะแยะ นะของเราต้องปฏิบัติถึงจะสำเร็จ ฮินดูบอกไม่ต้องมึงขอพระพระผู้เป็นเจ้าเลยขอเทพเลยสำเร็จเลยไม่ต้องทำอ่ะระวังต้องไปปฏิบัติห้าปีถึงจะสำเร็จกับมึงไปขอเทพห้านาทีแล้วสำเร็จ มึงชอบแบบไหน ขอเทพห้านาทีแม่งไม่มีใครมาปฏิบัติธรรมเลยไปขอเทพห้านาทีหมดเลย อ่าแล้วกูกินอะไรอะทีนี้ ไม่มีอะไรกินแล้ว ทำไง ก็ไปเรียกกลับมาหมอหมอกลับมานี่ของเราขอได้ห้านาทีก็ได้ <laughs> ของกูขอได้ด้วยปฏิบัติก็ได้ชอบปฏิบัติปฏิบัติไม่ชอบปฏิบัติขอก็ได้ อ่าทีนี้ก็เริ่มมีเทพเข้ามาแล้วในของเราเฮ้ยไอ้นั่น มึงไม่มาถวายพระกุเสกหนังควายเข้าท้องมึงนะพระเวทมาละ มีพระเวทพระเวทก็พวกสักยันต์พวกเอ่อเครื่องรางของขลังเรื่องอะไรต่ออะไรเป็นพระเวทมาละเอาคนไปขึ้นพระเวทอีกเฮ้ยกูอยากหนังเหนียวกูอยากมีสาลิกาลิ้นทองพูดแล้วผู้หญิงรักอะไรต่างเฮ้ยมาอีกแล้ว ของเราก็มี <laughs> ของเราก็มีนะปฏิบัติธรรมก็ได้ขอ เทวดาก็ได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเทพก็ได้สักยันต์กูก็มีหนังเหนียวสาลิกาลิ้นทองกูก็มีกูเอาหมดเดี๋ยวพราหมณ์เข้ามาทำพราหมณ์ก็ทำพิธีเอ่อต้องมีทำพิธีนู่นนี่นั่นอ่าแต่พิธีกูก็มีมึงจะเอาบวชมึงจะเอาแต่งมึงจะเอาอะไรโกนจุก มีไหม มีหมดเลยอ่ะกูก็มีเพราะเพราะไม่งั้นไม่ได้มวลชน มวลชนแม่งไปที่อื่นหมดเป็นการแย่งชิงมวลชนกันเฮ้ยมากูมีหมดทุกอย่าง อ่าหลังจากนั้นมีพราหมณ์มีฮินดูมีพระเวทได้รับความนิยมจากประชาชนจำนวนมากจึงมีนักบวชกลุ่มหนึ่งนำข้อดีของทุกศาสนามารวมกัน นะเอาทุกศาสนาเลยพราหมณ์กูก็เอาฮินดูกูก็เอาพระเวทกูก็เอาพุทธกูก็เอา นะก็เกิดลัทธิใหม่ขึ้นมาเรียกที่เรียกว่าวัชรยานวัชรยานไอ้ตันตะนี่เดี๋ยวไว้ก่อน ตันตะนี่เดี๋ยวมันจะถูกแตกเป็นอีกอีกอีกนิกายอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า สอนเรื่องดับทุกข์ด้วย ไหว้ ขอพรเทพเทวดาได้ด้วย มีพิธีด้วย <laughs> สัก มีตะกรุดมีเหรียญมีอะไรด้วย ตรงนี้เป็นอะไรเถรวาทไหม ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นอะไรวัชรยาน
วัชร ยาน
เพราะนั้นประเทศไทยเป็นอะไร
วัชรยาน
อ้าวทุกคนบอกเราเป็นเถรวาท เถรวาทไหม
ไม่
ไม่ใช่แล้วเราบอกเราเนี่ยเถรวาทเถรวาทถ้าเถรวาทต้องไม่มีพวกนี้ ต้องไม่มีพวกนี้ถ้ามีพวกนี้เป็นวัชรยาน ถามว่าเป้าหมายของวัชรยานคืออะไร เป้าหมายก็นิพพานเหมือนกัน บรรลุมรรคผลนิพพานเหมือนกันเพราะนั้นปลายทางที่เดียวกันแต่วิธีการเฮ้ยกูเอาหมดเลยทุกอย่าง เอาข้อดีของแต่ละอย่างมาอ่า ไหว้มึงขอพรก็ได้ถ้าขอพรแล้วทำให้มึงสบายใจแต่สุดท้ายต้องไปปฏิบัติธรรม ต้องไปละกิเลสต้องไปอะไรแต่อะไรมึงจะเอาเครื่องรางของขลังอะไรก็ได้แต่เครื่องรางของขลังต้องรักษาศีลนะไม่รักษาศีลของเครื่องรางของขลังเสื่อมหมดนะ เหมือนไหม
เหมือน
เหมือน เพียงแต่เป็นอุบายว่าเฮ้ยทำไงจะดึงคนเข้ามาใช่ไหมมึงจะทำพิธีกรรมอะไรก็ได้แต่สุดท้ายต้องรักษาศีลต้องปฏิบัติธรรม ใช่ไหมมันมันมันก็เหมือนกันหมดเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลย ดึงมวลชนไงแทนที่จะศาสนาอื่นดึงไปหมดไปงมงายหมดก็ดึงกลับคืนมา ดึงกลับคืนมาเพียงแต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยจะต้องไม่ลืมว่าแก่นของมันคือ บรรลุมรรคผลนิพพานนะแก่นของมันคือต้องละกิเลสให้ได้หมด ไม่ใช่เอากิเลสไปใส่หัวคน อ่ะมันก็เกิดวัชรยานขึ้นมาเกิดวัชรยานเป้าหมายของวัชรยานก็บรรลุมรรคผลนิพพานเหมือนกัน วัชรยานเนี่ยเขาก็จะมี พระไตรปิฎกของเขาเอง เพราะอะไรเพราะมันมันใช้พระไตรปิฎกเดิมได้ไหมไม่ได้แล้วเพราะมันเปลี่ยนของฮินดูของพระเวทของพราหมณ์มาก็ต้องเพิ่มเข้าไป เพิ่มฮินดูเพิ่มพระเวทเพิ่ม พราหมณ์เข้าไปพอเพิ่มเข้าไปก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นพระไตรปิฎกใหม่ พระไตรปิฎกใหม่พระไตรปิฎกของนิกายวัชรยานเรียกว่าตรันตระ นะตรันตระเป็น คำสอนของวัชรยานเป็นพระไตรปิฎกของวัชรยานพอนานๆเข้าตันตระย้ายไปเป็นอีกนิกายหนึ่งเป็นนิกายตันตระ นิกายตันตระมีความเชื่อว่ามึงทุกข์เรื่องอะไรมึงเสพเรื่องนั้นให้เต็มที่ให้เบื่อไปเลยและจะดับทุกข์ได้ อยากกินไอ้นี่กินให้แม่งอ้วกแตกอ้วกแตนไปเลยแล้วมึงจะเบื่อไปเลยอยากกินเหล้าใช่ไหมกินไปเลยไม่ต้องทำหาแล้วนั่งแดกเหล้าทั้งวันกินไปกินจนกว่ามึงจะเบื่อ แล้วมึงก็จะไม่กินมันอีกเลย เออมึงทุกข์เรื่องอะไรเสพแม่งอ่า เรื่องเสพกามใช่ไหมอยากเสพกามเสพเข้าไปมีเมียเข้าไปมีร้อยคนพันคนหมื่นคนเสพเข้าไปให้แม่งเบื่อ เสพแม่งทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องทำอะไรเสพกามอย่างเดียวแล้วก็เบื่อกูไม่เอาอีกแล้วกูไม่เอาอีกแล้วกูเบื่อแล้ว คือสุดท้ายมันเบื่อ ของเราก็เบื่อนะมันจะมียานยานหนึ่งเบื่อไม่เอาอะไรแล้วเพราะเห็นแล้วมันทุกข์ทางนั้นมันเบื่ออีนี้ก็มึงทำให้ทุกข์ซะให้เต็มที่ให้เบื่อไปเลย นะแล้วสุดท้ายก็วางหมดก็นิพพานเหมือนกัน ก็นิพพานเหมือนกัน ถ้า เสพเต็มที่แล้วเบื่อเรียกว่า ตันตระ นิกายตันตระ ตันตรยานตันตรยานนี่รู้ได้ไงว่าใครตันตระตันตระก็จะบูชา ศิวลึง โยนีศิวลึง เห็นไหมที่เอาโยนีศิวลึงที่ที่ไม่ใช่เป็นโยนีศิวลึงจริงๆที่เป็นรูปสัญลักษณ์มาบูชาเนี่ยพวกสร้างโยนีสร้างศิวลึงพวกนี้ตันตรยาน ตันตรยานไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่เขาเชื่อแบบนี้เขาทำแบบนี้แล้วสุดท้ายก็คือวางได้หมดแล้วก็นิพพานเหมือนกัน นะแต่วิธีการมันไม่เหมือนกัน ซึ่งเรามาดูเหตุผลก็จริงนะ ก็จริงนะมึงอยากได้มึง ชอบอะไรซัดให้เต็มที่เอาให้เบื่อไปเลยมันจะได้เลิก มันจะได้เลิกเหมือนกูอยู่อาบอบนวด สามปีครึ่ง ล่อกันแบบไม่รู้กี่พันคนอ่ะจนกระทั่งเฮ้ยขอกูหยุดสัก <laughs> กูหยุดสี่ปีกูจะไม่แตะต้องตัวผู้หญิงเลยสี่ปีมั้งเบื่อเบื่อแบบเอียน ไม่เอาแล้วเหล้าอย่างเงี้ยกินจนโอ้โหกินจนกูยังไม่แตะเหล้าอีกแล้วเบื่อไม่รู้จะไม่รู้จะกินทำไมกินจนเบื่อไปแล้วเนี่ยตันตระมึง ตันตระอ่ะเราก็เข้าใจแล้วเนาะนะพอตันตระปุ๊บเนี่ยอ่านิกายวัชรยานเนี่ยจะเน้นพิธีกรรมสวดมนต์เครื่องรางของขลังพระเวท แล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมด้วย เพราะนั้นใครที่สวดมนต์สามชั่วโมงสวดมนต์ห้าชั่วโมงสวดมนต์ข้ามปีอะไร วัชรยาน ผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดทำได้แต่สุดท้ายก็มาปฏิบัติอยู่ดีแต่มันอ้อมหน่อยไหม
อ้อ
อ้อม มันอ้อมตันตะยิ่งอ้อมใหญ่เลยตันตะที่อ้อมแต่สุดท้ายก็มาที่เดิมมาที่เดิมก็คือ เป้าหมายคือเป็นพระอรหันต์และนิพพานเหมือนกันลัทธิความคิดความเชื่อคำสั่งสอนที่มีคนเชื่อถือศรัทธาทำตามๆกันมาจนเป็นอุดมการณ์ของกลุ่มเรียกว่าลัทธิไม่รู้ว่าสอนอะไรแล้วมีคนเชื่อมีคนกลุ่มหนึ่งเชื่อแล้วไปทำตามกันมาจนเป็นประเพณีเรียกลัทธิ เช่นกินขี้กินเยี่ยว มีคนเชื่อไหม
มี
เชื่อทำอากับเนี่ยเป็นลัทธิหนึ่งลัทธิกินขี้กินเยี่ยว ไอ้ลัทธิที่ฆ่าตัวตายอ่ามันก็มีลัทธิแล้วแต่ถ้าคนกลุ่มหนึ่งไปเชื่อแล้วทำตามเรียกว่าเกิดลัทธิขึ้นละ เนี่ยตอนนี้เราก็เป็นลัทธิหนึ่งลัทธิฉันฉัน ลัทธิฉันฉันคือเน้นกินฉันสองที กินแล้วกินอีก กินจนบวมหมดแล้วตอนนี้
เรื่องจริง
กินเสร็จแล้วง่วง ไม่ได้ปฏิบัติตันตระไงตันตระกินมากให้เบื่อไปเลย นอนให้แม่งเบื่อไปเลยไม่อยากนอนอีกละอ่ะจบ ทีนี้เราเข้าใจทั้งโลกหรือยัง เข้าใจทั้งโลกเราจะไม่ไปตำหนิใครเลยเห็นไหมไม่งั้นเนี่ยโอ้ไปตำหนิคนโน้นคนนี้คนนั้น ด่าฤาษีด่าเทวดาด่าเทพด่าอะไรแต่อะไรไม่ใช่พุทธไม่ใช่อะไร พุทธทั้งหมด พุทธทั้งหมดแต่พุทธนิกายอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ออกมาด่านู่นนี่นั่นมึงเจอนี้ครับมึงตายนะมันพุทธทั้งหมดนะ แต่ว่าเราศึกษาไม่ไม่ทั่ว ศึกษาไม่เต็มระบบไม่ครบวงจรมันก็เริ่มไปด่าคนนู้นคนนี้ก่อนจะด่าใครด่าตัวเองก่อนดีไหม ทำไมกูไม่เรียน นะเรียนให้มันรู้มันจะได้ไม่ต้องไปด่าคนอื่นธรรมะเนี่ยเขาให้พิจารณาตัวเองใครจะทำไงเรื่องของเขาเราเอาให้ถูกกันแล้วกันเนี่ยนี่เรายังทำไม่ถูกเลยเรายังไม่รู้เลยไปด่าคนอื่นละมันก็ด่าผิดด่าผิดแต่เวลาเขาชกเขาชกไม่ผิด <laughs> อ่ะจบไปเข้าใจมากขึ้นไหม อืม ทีเนี้ยมันถึงได้บอกว่าพอปฏิบัติธรรมแล้วมันจะหายสงสัยคือสิ่งที่เราเคยสงสัยมาตลอดชีวิตเนี่ยจบเจ็ดวันนี้หายสงสัยไม่สงสัยอะไรละพอมันเฉลยหมดละยิ่งไป เรื่องอะไรนะกฎแห่งกรรมมันจะเข้าใจทุกอย่างหมดเลยไม่สงสัยอะไรอีกแล้ว